I can feel it coming over me. I feel it all around me. I've been waiting for this moment all my life. It's my destiny. There's a fight inside of me. It's waiting to come out now. No matter what, no matter how, I know I'll make it through somehow. 'Cause through the road feels so I'll still be holding on. I'm gonna keep on going. I know I'll be strong.
แพ้อีกแล้ว
เก่งวะ
มึงแพ้อีกแล้วเหรอ กูเห็นมึงเล่นหลายครั้งแล้วนะไม่เห็นชนะสักทีเลย
ก็ไม่แน่ดิ ใครก็ไม่รู้ เล่นเก่งโคตรเลย สู้มาตั้งหลายครั้งเนี่ยยังไม่ชนะสักทีเลยเนี่ย เซ็ง สักทีวะ
มึงไม่นอนอีกเหรอวะ โอ้ ตี 2กว่าแล้วเนี่ย
เดี๋ยวมันอยู่ไม่เห็นเหรอ เดี๋ยวแป๊บนึง
โอ้
กด กี่โมงแล้ววะ เฮ้ย กี่โมงแล้ว
เช้าแล้ว
นอนมาตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย เฮ้ยขอเล่นเกมต่อได้ปะ
ทำงานอยู่เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
งานอะไรวะ
งานจานบอยไง
เอาเหรอเออฝากคำด้วยแล้วกันโอ้หาข้าวกินก่อนละ กระเป๋าครับ ครับไปแล้ว เฮ้ยชิว กี้เว้ย เจอโจรกระชากกระเป๋ามา ชากกระเป๋าผู้หญิงอะ โอ้โหแม่งกูแม่งเข้าไปช่วยเว้ยใช้ท่า Street Fighter ป้าบใส่เข่าเข่าลอยเหี้ย หนุมานถวายแหวนปึ๊บ ได้กระเป๋าคืนแม่งโคตรเท่เลยว่ะเหี้ยเอาไปคืนแม่งสาวโคตรน่ารักเลยอะ
ไม่ปล่อยพลังใส่มันวะ
บ้าเปล่าเหี้ยกูปล่อยอาบุเคนไม่เป็นเว้ย
มาทำอาจารย์บอยกันแล้ว
เฮ้ยกูขอเล่นเกมก่อนแป๊บนึงเมื่อกี้กูจะเอาท่ามาใช้ในเกมเนี่ยนึกออกพอดีเลยอะนิดนึงนิดนึง วันนี้เสร็จแน่ต้องแพ้แน่อีกผู้หญิงคนนั้นก่อนเดี๋ยวก่อน
Fighting action.
โหยรู้ว่าสู้ไม่ได้ยังมาสู้อีก ไม่เหมือนผู้ชายที่มาช่วยวันนี้เลย โคตรเท่
Everybody is kung fu fighting. Your mind becomes fast as lightning. Although the future is a little bit frightening, little bit frightening. Look your life that you're writing. Life that you're writing. You're a diamond in the rough, a brilliant ball of clay. You can be a work of art if you just go all the way. Look out! Now what would it take to break? I believe that you can bend. Not only do you have to fight, but you have got to win, 'cause everybody is kung fu fighting.